บ่เป็นแล้ววะลูกใจเย็น
ย่านเด่น ไปบ่เป็นเลย
ใจเย็นลูกใจเย็น
ดึงมาดึงมาถึงมาอย่าไปย่านมัน
อย่าไปย่านมัน ดึงบ่
ย่านมันอย่างนี้
อ่ะซี่แล้ววะ
เอานอนเลยบัดนี้ย่านแห้ง
นอนนอน นอนก็ได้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 
ย่านเป็นป่าเป็นพวกบนตัวที่
สนเรียบร้อย นี่อาเจมส์สนบ่ละ สนเข้าบ่
โมใส่มาเลย
มันจังไปไสบ่ได้นะ มันจังบ่ได้ไปเที่ยว <laughs> มึงเห็นฝรั่งมันสนเข้าบ่ มึงเห็นฝรั่งมันสนเข้าบ่ผู้สาวติดเต็มอยู่
เขายอมเล่นเขานอน
ครับยอมแล้ว
มัดจังสีมันแก่ง่าย อ๋อปล่อยเลยเดี๋ยว ไปอี
ไปเบิ้ง บัดนี้
ตื่นเนาะ ไป
ติดดังเลยบัดนี้
ไปไปเขาไม่ได้เห็นหยังหรอก
เดือดออกมัน
ปล่อยค่าเสียงมันไว้จังซี่เลย
เออให้มันหูเสือกมัน
มันสิบ่โคมกันเหยียบดังขาดดัง
บ่เขา
เหยียบ
เพิ่งบ่
ปล่อยมันหูเสือกก่อน
ก็บ่เป็นหนังให้มันหูเสียกให้มันหูตีนมัน
น้ำปลามเขาจะสี่แหละ
บ่
เออน้ำปลามเขาชนเขาจะปล่อยเสียกไว้สี่แหละให้มันหูเสียกใส่ตัวมัน
พอมันนั่นแล้วเขาจังปล่อยมันตัว
ครับ
ให้กูบอกว่า
ดึงเขาใหญ่เนาะ
ให้ไปยังสิบ่ให้
เห็นบอกกูบอก
เอาไปคล้องมานี่
ว่า
เห็นบอกหามันบอกกูบอก
ตัวนั้นมาอีก
แล้วเอาข้องวะตัวขาว
เพราะว่าจะเห็นเอาคะแนนใส่ข้อมัน
เบิ่งก็จะคล้องให้เบิ่ง
เอองัว เชื่องๆหนึ่งคืองัวแดงข่อยเจ้าบ่ได้คล้องดอก
นี่โคบาท
นี่ระดับเซียนนี่
โคบาท
เพื่อนกัน
ใช้ความฮับเลย
โคบาท มันต้องโคบาทเห็นไหม
เออเสี้ยนเสี้ยนเว้ย
นี่เซียนไงวะ
แดงนะมึง
ก็เฮ็ดหน้า
มันแค่ซ้ำงัวไปอยู่เฮียนบ่ข่อยยังของได้
ไปเลย
เพราะดึงเสียกยาวๆมาซอยดึง
เขาก็เฮ็ดมันหาวิธีเอาเลยเนาะ
เดี๋ยวอันนี้มันก่อน
ไล่มาขาพี่
เฮ็ดเนื้อมันก่อน
ฮะ
คันเฮาบ่หาวิธีมันเฮาก็เอามันบ่ได้หรอกงัวเนาะ มันต้องเก่งกว่ามันเนาะ
มาพี่ลูกมาพี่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 
โอ้โหแข็งแห้ง
พี่เร็ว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 
เร็วมาดิเร็ว
นั่นแหละมึงบ่อยากเป็นตัวแรก
เป็นตัวแรก
ตัวแรกเขาก็แล้วแล้วเนาะ
ฉันตัวแรกก็แล้วแล้วติ
มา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 
มัดดัง
พี่ลงพี่กันพี่กันเอาหัวไปเพิ่มนี่ เฮ้ยจะไปดึงเสียบมาเห็นไหม
บัดนี้คันมันฮู้แล้วคันมันฮู้เคยแล้วเฮาเอาเสียกไปทิ่มใส่หัวมันซื้อมันก็ให้เฮาจับดู
ตัวใดตัวนั้นนะ
เออมันจื้อได้ มันเคย
โอ้ตัวนี้ง่ายง่ายกว่าบางหันเนาะ
เออ
ว่าง่ายกว่าตัวบางหัน
นี่มึงจะมาไหม
ลูกดำก็
ลูกดังมันก่อนดิ มันว่าแต่เอาเงียให้มันได้ดัน
เราเสียกันแล้วว่า
แต่เพื่อมันโดดส้นเจ้าได้จะนั่งค่าอยู่นั่น
เดี๋ยวกูก็ลง
<laughs> คือกันเรื่องว่า โดดส้นเจ้าได้เจ้า
เอ้ยเวลามันโค้งกันอ่ะตำกูตำยังเลย
นี่เจ้าอย่าเข้าไปเด้อเจ้าแห่งแต่ต้นหน่อยๆอยู่
กินอะแม่อะแม่อะแม่ เปิดฮะ
หลุดเลยเนาะ
ใช้ตัวหลัก
แล้วตอกมันนั่นไม้นั่นขอนมันอยู่หันน่ะขอนมันยัดใส่ไว้
ลิ้นมันถอดมัน
ใส่
เด้ขอนยังไงอยู่หันเด้เป๊ะ
ยังไงแม่ลิ้นมัน แม่ลิ้นแม่ลิ้น
ข่อยซอยเหยียบ
ตาล เถอะนะ
แม่
เออ
ไม่ยังกินข้าว
มึงพัดเขาไว้หันบ่
แม่นบูระบอกสุ่ม
บ่พอแซ่มัน
เนาะ
พอมึงใส่ซอสพริก
ถึงล้างเลยนะ คือสิอยู่บ่
คันมันสมบูรณ์ละเจม
พอมึงใส่ซอสพริก
ตอกไว้วะ
ต่อเข้าไป
เอื้อ
มา
เล็บสวด
ก่อนต่อโก้นน่ะคือ
มาใช้มินจับบ่บัดนี้ <laughs> ยานแล้ว
จ้า ก้อนตอกกระปุกจักเอาไปใส่สองสาม
ก่อนต่อโค่นมันนั่นนะก่อนต่อรักมันเลย
คน
นี่ทงไหน
เอาพุ่นเด้เอาไม้นั่นต่อก็ได้
บ่ให้เขาเจาะ ผู้ให้เหล็กนี่ ชนะตอบถึง เจาะหู
แล้วเพื่อมันพอเข้าบ่ส่ำนั้น
พวกงัวจานก็
ครับชอบเอา
จักบ้านใดเขาป้าก็ตีหลิมไล่ขาง คอยเขาเห็นแต่ตีข้างเทิงข้างล่างอันนี้ตีไล่ขาง พวกเขาว่าคอกจานเพราะว่าจานโอ้
ปล่อยหูบ่
เขาก็มีตีจังสี่อันเจ้าของไปตีไล่ขาง
เขาพาตีได้เขาก็ตีสั่นเลย
ครับ
มันตัวมันหัวฟูไง
บ่พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นขสนเข้าเนาะครับเบิ่งนะครับ
อ๋อมึงมันก็เป็นแล้วหัว
ปี2เดือนครับงัวนี่ปี2เดือนบ่ล่ะเผือ
ฮะ
ปี2เดือนบ่
ยัง
งัวจักปี2เดือนบ่
ยังไปท่านถึงปี
ว่าแต่ปีแล้ว
บ่
ใหญ่เด้นี่
นี่แหละเดือนมันแต่มันถึงประท่านถึงมือมันนี่แหละเดือนมัน
อ้าวหลุด
ตรงนี้มันอยู่มันจังแท่งขันอยู่คือวงหันคือล่างมันแท่ง
เพาะอย่าแทงขาข่อยเด้อเพาะ
ห่วยบักฮานี่
ว่าอันนี้แห้งเติบว่ะ
โซดาโซดาโซดา
บ่ยอมนอนนำบัดนี้
เอาดึงเสียกให้ขึ้น
บ่นอนเด้อเอามานี่บ่นอนง่ายๆเด้อบ่คือตัวนั้นเด้อ
ระวังมือเด้อ
บ่ยอมนอนเลยเนาะ
มือมันสิหนีบมือใส่
ไอ้ตัวนั้นนะแต่เฮาดึงจังซี่นอนปรึก
อันนี้บ่ยอมนอนเลยนี่
นี่บ่นอนง่ายๆเด้อตัวนี้
สู้เอ้ยสู้คัก
โซดาโซดา
สดาเอ้ยเพาะดินแห้งใส่เพาะ
โซดา โซดา
มันบ่อยู่เสียกนี่มันบ่มา
ดึงเลยแล้ว
เอาไปมุมๆเห็นบ่นี่ ไม่เบิ่ง มันเดือจังซี่ล่ะ
เบิ่งว่า เดอะบาดเดียวเนาะ
หัวมันเปียกแล้วมึง
ได้ยัง
เปียกมันยาวเอาส่วนมันออกไปเบิ่งหน่อยสิ
พูนดึงไปพูน
ก็ว่าเอาเสียกสั้นแล้วก็ว่าย่านมันดึงบ่อยู่ก็เลยเอาเสียกยาวเฮ็ด
มา
เฮ้ยเพาะอันนั้นมันสิแทงบ่นั่นนะ ฮะ
อิหยัง
แล้วอันทางล่างมันสิแทงบ่
แต่กลาง
นั่นแม่นั่นแม่
หาความ โซดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทันเลย
เดี๋ยวโซดาเดี๋ยว
ให้มันลงมาข้างล่าง
เอาใส่เสาบ่
ลงใจตัวไต่ก็ได้
โอ้เหยียบไว้ยังบ่อยู่เนาะเอานอนแล้วฮึมเออนั่นน่ะ
เออ เออ
นอนไกลพวกเลย
นอนไก่พวกนี้ไก่
เอาไว้มันนอนพี่มันนอนพี่
โซดาโซดา ฮะ
อันนี้ไว้ได้เอาเล็กไม่คอยเบิ่งไป
เสียงมันเสียงนอน
อยู่ไหน
ยันไว้ไหมทิ่มนะยันตัวข้างใต้นะไว้
ยัน
โซดาโซดา
ก็ให้มันหูคือกัน
โซดาอย่าโซดาอย่าอย่าอย่า
ปึ๊บ
อย่าดาอย่าโซดา อย่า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  เออ เอออย่าโซดาอย่า
อืม ปึ๊บ
รู้แล้ว
ปึ๊บ
เออโซดาอย่าอย่าอย่าโซดาอย่า
นี่
เดี๋ยวให้ยังดอก
อืม ยัง
ให้มันเศร้าเนาะ
ให้มันอย่าให้มันตื่น
เนาะ อย่า
อย่าตื่นละ
อย่าเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สดาสดาสดา
ใจเย็นให้มาบอกอันนั้นเลย
โอ้ยอย่าห้องอย่าห้อง บักอันนั้นมันบ่เห็นญาติเลยเห็นบ่นั่นหมู่มึงนั่นปานนั้นล่ะขึ้นโคมเขา อันนี้เขาคือมึงอะ
เห็นปะ
โอ้ต้องแห้งหลายคักเด้นี่จังดึงได้
เสือกมันไงไผ่มันไง
เสือกมันใหญ่
โอ้ไงบ่
โป่ใหญ่นี่
โป้ใหญ่
บักบ่ออก เอาอันนั้นมาก แหวนมัน
อิหยังแว่นบ่
แนม
อ่ะปอ อ่ะปอ
ใช้เสียตัวตัดมากกู
นี่อันนี้ท่านได้มัดเลย
เอาเสียบขัดมานำ
ตามมานำบ่
มันบ่เลียดหรอกขันก้นหูตน
เนาะลางคนสนเลียดซะเลยเด้
เนาะแมนดู
เต็มดังเลย
อันนี้บ่เลียดเนาะสนแบบบ่เลียดสองตัวเลย เฮ้ยอันนั้น <laughs> อันนั้นเขาเฮ็ดหน้าคือแต่ว่า <laughs> สนแล้วแล้ว เฮ็ดหน้าอยู่นำแม่เลยบ่ออกจากแม่เลยบัดนี้
ย่าน
ย้าน
เนาะย่านจนว่าดึดๆๆกูว่าแต่มันปากเดียวตาคายว่าแต่มันปาก
ในบ้านนี่ซักแล้วนะเพื่อเสร็จงัวเจ้าซักแล้วเสร็จ
เอาออกมาใหม่ ดึงออกมา มันเข้ามาแล้วล่ะดึงออก ก็ยันมันเดือข้างเดือไปใส่
ดึงออกมาเลยบ่ได้บ่พอ
เนาะเจ้า
อย่า
นั่นเห็นบ่มันบ่เซาแล้วนั่น
คนกับฝ่ากับใส่ตะแกรงติ
มันกำลังเจ็บมันกำลังนี่อยู่มันบวนที่เท่า
มันยังมึนบ่
มันกำลังเจ็บ
ตามัน
บ่
บ่เลือด ข้อยเห็นผู้ใดเนาะสนเข้าข้วย เลือดสะเลย <laughs> เต็มดังอยู่ไอ้
แข้งเดือดังอ่อนมันเลย อย่างไรดังอ่อนมัน
ดังอ่อนแล้วเวลาเฮาจูงมันสิจูงง่ายบ่พ่อ
มันจะที่ไหนจูงไงคือกันไหน
อื้อดื้อแฮงแท้ เพราะเจ้าบ่ย้านมันโดดตำเจ้าอัดใส่นี่บ่
ตามดูขาม
โอ้สอดเส้นนั้นนะอีดำคือบ่เห็นมี เดี๋ยวให้อาพ่อไปเปลี่ยนเสือกให้อีดำก่อนนะ
เก่า
ข่อยหวาดเสียวมันแฮง
เฮ้ยสิไปย่านงัวเรื่องว่า
<laughs>
ส้นบ่ส้นกูก็ย่านแหละกูย่านไว้ก่อนละกู
โอ้ข่อยเสียดายข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ตอนมันเตะฮับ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 มันคือสิเข้าเบิ่งหลายเนาะ <laughs> เตะแบบอลังการงานสร้างแฮงเนาะเอาจนว่าคอกข่อยฟงออกเลยเนาะ
ย่านวะ
เสาหลุดออกเลยเนาะโอ้ยเตะอุบาทอุบายแท้
ย่านน้ำมือกูเรื่องงูงัวแม่มันส้นบ่ส้นกูก็ต้องย่านไปก่อนละวะ
ข้อยสิได้โทรบอกหมอมาฉีดยาแล้ว มันอันนั้นแหมมันเจ็บขา
เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันก็เศร้าดอก
แต่ว่าแผลมันหายแล้วแผลมัน3มื้อหายเนาะ
เออ
แน่นอนอีหลี
สำเนียงบ่ซ้ำหายดอกอีก
เอ้อบ่สำหายก็ว่า
อีเมียก่อน ไม่ยังเห็นเลี้ยงแต่เราได้กันก็เราไม่เอามาเลี้ยง
ตัวไหนเฮาไปอ้ายโคมเพิ่นบางปีกายเฮาปีก่อน
นั่นมาดิกนี่แหละ
แม่นบอกโคมหลังเพิ่นจนว่าสั่ง
เหยียบบ่ได้โคมเหยียบ
เออ
มันเหยียบ
เหยียบ
เอาเสียกมา
หูเสียบ
มันไล่กันมันยันอีมีมันยันอีสีนวลนี่มันเลย แล่นน้ำข้นข้นก็ไปล่มมันล่มตัวหนามันเหยียบเอา
แม่นบอก
นี่เบิ่งวิธีมัดนี่เดี๋ยวจะบอกเด้อ นี่ย่ามมัดนี่ ทบคือข่อยนี่ดึงมา ดึงให้แน่น แน่นไปได้ก็ได้เฮาให้มันแนมเห็นตัวนี้
ทบจังได๋เจ้าเฮ็ดให้เราเบิ่งใหม่เบิ่งพอ
ยามมันแก่ง่ายนี่คล้องจังซี่นี่
ของซั่น
บ่มันไปปุ่มไว้คือจานสีเลย
<laughs> ดึงสิ
นี่คล้องแล้วก็เหน็บตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันสิแนมเห็นนี่มันสิเลียวเห็นเลยนี่ ให้เข้ามันดูลักษณะนี่มันสิแนมเห็น มันดินแน่นไปได้มันก็แก้ง่ายเขาก็แกะตัวนี้ออกปั๊บเลยนะ เห็นบ่ นี่ลักษณะมัดงัว บ่มัดคือปุ่มมันเป็นเข้าหัวเขาปุ่มซ้ำขาถก
เฮ็ดให้แน่ว่ะ
ข่อยบ่มีดอกเข้าหัวข่อยไปเบิ่งเลยอยู่เงียนบ่มีหางเงียนมัน
อะไรเฮ็ดให้แน่กอดให้แน่
พอดี ปุ่มซ้ำขาทบเข้าไว้ <laughs> โอเคนะ
เอาอีหลีล่ะพุ่นมันหนักแต่นั้นจนแข้งยังไง
ปุ่มซ้ำขาทบ
มันหนักเลย มันหนักเข้ามัน
นะปุ่มซ้ำขาทบเพิ่นว่า เอาแล้วบัดนี้ เอาแล้ว ดินเบิ่งบัดนี้
มันนี่ เขาไล่ง่วงครับมันไล่บ่ไปเขาก็มันถอยหลังเขาเอามือไปตีแปะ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 
<laughs> นาทิตเอา M100 ให้เพิ่นนาทิต เพิ่นมัก M100
มันแม่นM100อันนี้
บ่เพิ่น
อันนี้ของแท้
โอ้เอาของแท้บ่บ่เอานำเด้อข่อยของแท้ <laughs> ข่อยย้านข่อยเซ่วะ <laughs>
เวลา
เอากระดิ่งออกบ่พอ สายหัดคอมัน งาน เอื้อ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  อืมอืม อืม
ไปมันเป็น ไปลงเป็นบาทไปตัวเดี๋ยวมันไป
อีกคนบ่เป็นหยังดอกมันว่าแต่เฮาบ่ไปมือมัน
เดี๋ยวยามนั้นเขาจะเก่งกัน
ย่ำให้มันคุ้นๆเฮาก็จังค่อยรอหัดเขา
ครับ
สายคอมันย่านโพดถ้าเอาสายคอมันเขา อาทิตย์หน้าบอกย่านๆเก่งกันไว้มันยังบ่หลุดหัวมัน
<laughs> อีกแล้วบางงานครับ
มันว่ามันเก่งจริง เฮาต้องให้มันเก่งไว้บัดพอมันลึงเฮาแล้วเฮาก็จังค่อย กินไข่ออก
ครับผมเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ
ที่มันย่านข่อยแห้ง
เดี๋ยวจังใดจัง
เบิ่งปุ่นพวกเขาอยู่ มึงว่าบ่ทำขาถูก
<laughs>
แล้วส่วน
จนว่ามันยืนแข้งสิมันหนักกันนี่มัน
หนักแล้ว
เบิ่งได้เบิ่งทักเอาทักเอาเลย
พี่ทั้งพี่คือกันจักทักไว้หยังกูว่ารู้ว่า
ทักแล้วอย่ามันหลุด
อย่ามันหลุด <laughs>
ทักก็ทักหลายโพดมันยาวก็ตัดถิ่มตัวเนาะเข้าหัวมันนี่มันบ่ไปไสอีกหรอก เฮาเฮ็ดสั่นทำไหนมันก็อยู่ซำนั่นแหละ น้ำเขือเขายังข้อกะหันข้อหันเข้ามันขึ้นจังซี่แม่มันน่ะหนักข้างนึงเฮาเฮ็ดจังซี่อยู่นี่
เพราะส่วนดากจะได้เพราะ
นี่มันได้กากกับกูย่านกูแห้งกูให้มันหมอบไปได้ตัวหนึงมัน
<laughs>
ตีมันสองเทียสามเทียตีขามันหมอบปั๊บเลยมันอยาก
แนม ไอ้มันแนมหน้าเจ้าดันนี่เนาะ <laughs> มื้อนั้นยานแห้งไปจุ่มกันอยู่พุ่นเบิดเลย
มือสังหารเดียวเฮ็ดติเฮ็ดติ
เออ พุ่นไปซ่อนกันอีกเนาะเออ
มันธรรมดาเลย
อาแดงเก่งแต่แท้เด้อ
อืม
ข่าวที่เผลอนะอาแดง
ให้น้องมันออกก่อนน้องมันออกก็สิเอาไปดอก
ก็หูว่า
อืม
ให้มันหัวแกเสียบแกแต่ละปล่อยไปก็แต่มันแกไปนั่นมันเหยียบไปทางมัน
แม่นดังเลือดบ่เฮือบ่
ให้มันลึง
โอ้
บ่เลียดดอก
แต่มันเลือด
มันเดียวค่อย
ปกติเลียดสะเลยเดะนี่
แต่ว่ามันเสียนี่ไง
ไปแล้ว
ไก่ย่างแต่ว่า
มื้อนี้จะค่ำมื้อนี้
มันนี่จ้ะ
แต่น้ำมันสิออกแล้ววันพระ
พระใหญ่พระน้อย
พระน้อยก็ออกพระใหญ่ก็ออกคันใกล้ๆมัน
พระน้อยไก่ถึงแล้ว มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่น
เจ้า
ตัวนั้นออกตัวนี้
อันนั้นอีแม่นี่คือสิหมานแต่ตัวผู้แท้ อีดำ
ทำแล้ว
ส้นได้นี่ส้นหัว
อีแม่ดำคือ
เอากันบ่ตัวผู้
อืม
ข่อยว่าสิ รอเอาตัวแม่มันสิได้บ่ถ้าเบิ่ง
เออ
เจ้าน่ะได้
คันออกตัวแม่ให้ข่อยเด้อ
มันมาผู้อีกแล้วนั่น
เจ้าบ่ต้องเอาเจ้าถ้าเอางัวผู้ข่อย
มันมาผู้
เอา
อะเพาะ
เจ้าได้ตัวแม่หลายแล้วเจ้าไปยังหลายเด้
ใส่
อำ
สองตัว
ตัวแม่
สองแม่นี่เจ้าชนะเลี้ยงที่นี่
เออเจ้าได้แม่หลาย
ออกปีละสองปีละสอง
เจ้าได้แม่หลายโตแล้วเต็มคอกแล้วบ่มีตัวผู้เลย
บ่แม่นี่ข่อยบ่ทันได้ลูกตัวแม่มันจะโต
ครับ
แต่หวดหนาเพราะว่าหวดหนามันสิได้อยู่ของเจ้า
หมู่นั้นข่อยได้แล้ว เจ้าก็ได้ลูกตัวแม่มันแล้วแม่
ซั่นเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
เจ้าสิได้อยู่
จบแล้ว
หวดหนา
ข่อยบ่ทันได้
เอามีการสนเคราวัวมาให้ญาติพี่น้องเบิ่ง
ก็นาข่อยจะเอา พัน
ครับเดี๋ยวมื้อหลังสิมีมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะเกี่ยวกับ
ถ้าบัวไผ่บ่ขายก่อนก็เอาของบัวไผ่ดอกงามอยู่
การเลี้ยงวัว
เออแม่ขาย
อยู่บ้านวิถีชาวบ้านเนาะครับเนาะผมครับสวัสดีครับ
เออ